สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เนาะครับเฮาสิมา ปลูกผักบุ้งครับผม มื้อนี้เนาะครับเฮาก็ได้ เมล็ดผักบุ้งมาครับนี่ครับ มื้อนี้เฮาได้เนาะครับผม เมล็ดผักบุ้งมาเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาปลูกผัก ในกระถางครับผม เมล็ดผักบุ้งนะครับก่อนอื่นเฮามา เตรียมดินก่อนเนาะครับผม มาเตรียมดินก่อนครับผม นี่ครับเฮามาแบ่งดิน ให้เท่ากันก่อนนะครับเฮามาแบ่งดินครับผม แบ่งดินให้ ทอกันนะครับ ทุกกระถางเนาะครับผม ให้ทอกันหรือ อยู่ใกล้เคียงกันเนาะครับผม ให้เท่ากัน หรืออยู่ใกล้เคียงกันเนาะครับ มาเลย ครับผม นี่นะครับเฮาก็สิมา ปลูกผักบุ้งนะครับ วันนี้เฮาก็สิ โรยปุ๋ยก่อนนะครับก็สิเป็น ขี้งัวขี้ควายเนาะครับ รองพื้นก่อนครับผม รองพื้น จักหน่อยก่อนนะครับ รองพื้นไว้ นี่ครับผม รองพื้น แล้วบัดนี้เราก็มาผสมนะครับบัดนี้ คลุกเข้าให้เข้ากันเนาะครับบัดนี้ มากับเข้ามาผสมบัดนี้ นี่ครับผมเราผสมดินให้เข้ากันเนาะครับ รองพื้นไว้ด้วย ขี้งัวขี้ควายครับ รองพื้น ให้นะครับเข้ามาผสม ให้เข้ากันครับ นี่ครับผม มานี่เลยให้ผสม เรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้ ครับผมเพื่อน มาผสมดิน เพื่อปลูกผักบุ้งนะครับ นี่ครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับผม ต้องผสมดินจักหน่อยนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับผมมาเนี่ย หลังจากนี้เนาะครับเฮาก็สิมาหว่าน เมล็ดพันธุ์ครับผม มานะครับเฮามาหว่าน เมล็ดพันธุ์เนาะครับเฮาก็สิ ปลูกแบบหยอดเนาะครับผม หยอดหลุมเนาะครับผม นี่ครับเฮาก็สิมาปลูก แบบหยอดหลุมเนาะครับเพื่อนๆ นะครับผม นี่นะครับ ปลูกใส่เฮาก็สิมา ปลูก หยอดไว้นะครับ หยอดไว้จักน้อยเนาะครับ หยอดไว้แบบ นี้เลยผมเฮาหยอดกระจายกันไว้เนาะครับ หยอดกระจายกระจายไว้เนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับเฮาเฮ็ดกระจายกันไว้เลยครับผม หยอด หว่านก็ได้ครับ หรือว่าจะหยอดหรือหว่านก็ได้ครับ นี่ครับเฮาเฮ็ดให้กระจายกันในจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับผม ด้านนี้นะครับ หยอดไว้เหมือนกันครับเพื่อน หยอดไปเลยครับบัดนี้เฮา หยอด ห่างๆกันจักหน่อยเนาะครับเฮาบ่ต้องหยอดถี่เด้อครับผม ห่างกันแหน่จักหน่อยเนาะครับเขาก็สิได้บ่แหย่กัน จนเกินไปเนาะครับ หยอดไว้ห่างๆแหน่จักหน่อยครับผม นี่ครับ ห่างๆกันแหน่จักหน่อยเนาะครับ เราบ่ต้องหยอดถี่เนาะครับ สี่กระถาง สี่กระถาง เบิ่งว่าเขาสิเกิดขึ้นมาถี่ส่ำใดเนาะครับ สี่กระถางนี่ สี่กระถางต่อหนึ่งถุงเนาะครับผม สี่กระถางต่อหนึ่งถุงครับ เราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์ไปแล้วก็หยอดไปเนาะครับ เรากะเกณฑ์ มา เรากะเกณฑ์เอาเลยครับผม สี่กระถางเนาะครับ หยอดหลุมไป หว่านไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับ นะครับผม ไปเลย หลังจากนี้เราก็มาโรยปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เอาเป็นบางๆพอครับ อันนี้ครับ โรยปุ๋ยไปบางๆครับผม โรยปุ๋ยไปบางๆอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม นี่ครับ โรยปุ๋ยไปบางๆเนาะครับ ให้เขาทั่วกับกระถาง นี่ครับผม แล้วมาโรยทับอีกรอบนึงเนาะครับผม โรยให้ทั่วทั้งสี่กระถางเลยเนาะครับ โรยไปให้ทั่วสี่ทั้งกระถางนะครับ โรยไปบางๆเนาะครับ เราบ่ต้องเอาหนาครับผม โรยไปบางๆพอ บ่ต้องหนาเนาะครับ นี่ครับผม โรยไปบางๆเนาะครับ เราบ่โรยหนาครับ มาครับ หลังจากนี้เนาะครับเพื่อนๆ บัดนี้เราก็สินำ นี่ครับ ใบไผ่ครับเป็นใบไผ่ นี่ครับผม นี่ครับเพื่อนๆหลังจากนี้เราก็สินำ ใบไผ่เนาะครับมา ปกคลุมหนาดินไว้เนาะครับ นี่ครับ ปกคลุม หนาดินไว้เนาะครับ บางๆครับ ใช่ครับปกคลุมหนาดินไว้เนาะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ปกคลุมหนาดินไว้เพื่อ รักษาความชุ่มชื้นของหนาดินนะครับ พอเวลาเฮารดน้ำ แล้วๆนะครับ หนาดินก็สิมีความชุ่มชื้นเนาะครับ นี่ครับ โรยไว้บางๆเนาะครับเฮาบ่ต้องเอาหนาครับ นี่ครับผม มานี่ครับ โรยไว้บางๆนะครับเฮาบ่ต้องเอาหนาครับ นี่ครับผม มื้อนี้เนาะครับก็มาปลูกผัก ในกระถางครับเป็น ผักบุ้งเนาะครับ โรยแล้วๆเฮาก็ นี่ครับผม โรยไปบางๆให้ ทั่วเลยเนาะครับ โรยไปบางๆให้ทั่วเพื่อ เก็บความชุ่มชื้นของหน้าดินเนาะครับ นะครับ เพื่อน หลังจากนี้เนาะครับเฮาก็สิมา รดน้ำครับผมรดน้ำเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นเนาะครับ รดน้ำเข้าไป รดน้ำให้ชุ่มเลยครับเพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ ทางนี้ยังบ่ถืกเนาะครับ รดน้ำลงไปแล้วเขายุบลงเนาะครับ ทางนี้ก็บ่ถืกเนาะครับ เฮามาโรยเพิ่มอีกหน้อยนึงเนาะครับ นี่ครับผม รดน้ำต่อครับเพื่อน รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย เขาก็จะได้เกิดง่ายๆเนาะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ เขาจะได้เกิดง่ายๆ รดน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะครับเพื่อนๆ บัดนี้ นี่แหละครับ เป็นการปลูกผักบุ้งเนาะครับ เม็ดผักบุ้งเนาะครับ เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งเนาะครับผม เฮาเอามาปลูกในกระถางเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆเนาะครับ มาเบิ่งวิธีปลูกผักบุ้งเนาะครับ วิธีปลูกผักบุ้งในกระถางเนาะครับผม ลองปลูกเบิ่งครับผม มื้อนี้ ถ้าเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับผม ถ้ามีความคิดเห็นแบบใดเนาะครับผม มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากจะเสนอแนะแนวทางเนาะครับผม ก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับผม ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆเนาะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นแบบใดเนาะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกัน ทักทายกัน ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ปลูกผักบุ้งในกระถางเนาะครับผม มื้อนี้ว่างพอดีครับผม ขอบคุณครับ